ลูกสาวคนสุดท้องแพทองทานชินวัตรได้พูดประโยคอัปยศแห่งปีประโยคนั้นคือปี2515ขมรเขาขีดเส้นทางทะเลเขาเว้นเกาะกูดไว้ให้เราพี่น้องครับในวันที่แพทองทานพูดนั้นแพทองทาน เป็นนายกรัฐมนตรีแห่งประเทศไทยไม่ใช่แห่งประเทศเขมรพี่น้องผู้มาปกป้องชาติปกป้องแผ่นดินที่เคารพทุกท่านครับก่อนที่จะเข้าเนื้อหาในการพูดคุยกันในเวลาต่อไปนี้ทางผู้จัด ขอให้ผมประกาศว่าขณะนี้กำลังเตรียมการที่จะทำให้พื้นที่รอบๆอ,อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเป็นพื้นที่แห่งการประกาศให้คนทั้งโลกทราบว่านี่คือพลังของพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งแผ่นดิน จึงอยากจะกราบเรียนพี่น้องทั้งหลายที่จอดรถไว้รอบรอบอนุสาวรีย์ขอให้ท่านทั้งหลายได้ไปเคลื่อนรถยนต์ของท่านออกเพราะอีกไม่นานบริเวณรอบๆอ,อ,อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยจะทำให้คนทั้งโลกเห็นพลังอันยิ่งใหญ่ของคนไทยครับพี่น้อง ที่น้องทั้งหลายครับวันนี้เรามาถึงวันที่เรามีจรชนสายรับต่างชาติเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยได้อย่างไรพฤติกรรมของแพทองฐานชินวัตรและพฤติกรรมของคุณพ่อ ของแผ่ทองทานก็คือทักษิณและพฤติกรรมของลูกสมุนคนสำคัญภูมิธรรมเวชยชัยนี่มันพฤติกรรมของจรชนสายลับของต่างชาติชัดๆครับพี่น้องทั้งหลายก่อนที่เราจะกล่าวหาคนเหล่านี้อยากจะทบทวนให้พี่น้องได้ทราบพฤติกรรม คนแรกแสดงตนเป็นสายลับและจรชนต่างชาติก็คือทักษินชินวัตรวันที่22สิงหาคม2567ทักษินเป็นคนมาประกาศในงานวิชั่น for Thailand บอกว่าทะเลไทย กับทะเลกับเม็นมันเกยกันจึงต้องแบ่งผลประโยชน์กันแบ่งกาซแบ่งน้ำมันกันนี่คือพฤติกรรมของจจรชนขม็นต่อมาลูกสาวคนสุดท้องแพทองทานชินวัตรได้พูดประโยคอัะยศแห่งปีประโยคนั้นคือ ปี2,515หขมรเขาขีดเส้นทางทะเลเขาเว้นเกาะกูดไว้ให้เราพี่น้องครับในวันที่แพทองทานพูดนั้นแพทองทานเป็นนายกรัฐมนตรีแห่งประเทศไทยไม่ใช่แห่งประเทศขเมรกัมพูชาเขาขีดเส้น เขาอุตส่าห์เว้นเกอะกูดไว้ให้เราพี่น้องทั้งหลายอัปยศที่สุดพี่น้องทั้งหลายน่าจะเจอของขมิ้นเข้าแล้วน,ลน่าจะเสกของขมิน้นมาจากกัมพูชามาจากพนมเปนมาถึงที่นี่เราจะยอมหรือไม่ยอมอว่าต่อพี่น้องครับ ของเขมรหรือจะสู้ของไทยพี่น้องทั้งหลายครับวันที่13กุมภาพันธ์2,568ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรมีชัยและทหารพร้อมคณะแม่บ้านมาร้องเพลงชาติกัมพูชา ที่ปราสาทตาเมืองทุ่ทหารเข้ารายงานมาเป็นลำดับขั้นจนถึงแพรทองทานในฐานะประธานสภาความมั่นคงแห่งชาติแต่แพรทองทานเงียบเพราะปากอมสาเขมินอยู่ไม่พูดเรื่องนี้เลยสักคำเดียวนอกจากนั้นแล้ว กองทัพก็ได้รายงานให้ทราบว่าวันที่28กุมภาพันธ์2568ทหารเขมรม,มาเผาศาลาตีมุกที่ช่องบกแพทองทานงเงียบเหมือนเดิมครับพี่น้องวันที่1กุมภาพันธ์ประธานโทษวันที่1พฤษภาคม ภูมิธรรมเวชชัยชัยประกาศที่โรงแรมเชอลาตันบอกให้ทหารไทยถอนกำลังทหารออกจากแนวชายแดนไม่ต้องการให้มีการประทะกับทหารกัมพูชาวันนั้นคนถามกันทั้งแผ่นดินว่า ภูมิธรรมเวชชยชัยเป็นรัฐมนตรีกรลาโหมไทยหรือรัฐมนตรีกรลาโหมของคำเหมนมีที่ไหนพี่น้องครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของไทยสั่งการให้ทหารไทยถอนทหารออกจากแผ่นดินไทยถัดมาอีกหกวันพี่น้องทั้งหลายภูมิธรรม สั่งทหารให้ถอนกำลังออกมาตลอดแนวชายแดนเทืออเขาพนมนงลัก200เมตรไม่ต้องการให้ปะทะกับทหารกัมพูชาแต่ก็ต้องบอกกับพี่น้องว่ากองทัพภาคสองกองทัพภาคหนึ่งไม่มีใครถอนทหารออกจากแผ่นดินไทยเลยแม่แต่ก้าวเดียวครับพี่น้องทั้งหลาย ให้ตบมือให้กำลังใจพี่น้องทหารของเราด้วยครับพี่น้องครับพี่น้องครับพอเกิดเหตุปะทะขึ้นในวันที่28พฤษภาคมสิ่งที่ออกมาจากพรรคเพื่อไทยและรัฐบาลแพรทองทาน คือพูดตามที่ทักษิณชินวัตรพูดว่าบริเวณนั้นไม่มีอะไรเป็นป่าธรรมดาและเป็นเขตโนแมนแลนดพี่น้องครับบริเวณนั้นทหารของไทย เสียชีวิตเป็นร้อยเพื่อป้องกันไม่ให้ขเขมรเฮงสำลินและเวียดนามบุกเข้ามาในแผ่นดินไทยทักษิณชินวัตรเหยียดหยามดูถูกดวงวิญญาณของทหารกล้าที่สละชีวิตในบริเวณนั้นเมื่อทักษิณบอกว่าเป็นเขตโนแมนแลนด์ทีนี้พี่น้องครับ ในพักเพื่อไทยในรัฐบาลเพื่อไทยก็หอนรับทักษิณชินวัตรเป็นโนแมนแลนด์หมดเลยพี่น้องทั้งหลายเมื่อหัวหน้าฝูงสุนัขจิ้งจอกหอนว่าเป็นเขตโนแมนแลนด์พวกภูมิธรรมพวกในรัฐบาลมันก็โนแมนแลนด์หมดเลยใช่ไม่ใช่พี่น้องทั้งหลาย <S <S ซึ่งมันไม่ใช่นูแมนแลนมันคือแผ่นดินของประเทศไทยเป็นแผ่นดินอันศักดิ์สิทธิ์ของคนไทยทั้งชาติครับพี่น้องพี่น้องครับจากวันที่28ถึงวันที่16เป็นเวลา19วันแพทองทานชินวัตร ถึงออกมากล้าตำหนิหุนเซนและหุนมาเน็ตบอกหุนเซนกับหุนมาเน็ตว่าไม่เป็นมืออาชีพหลังจากแพทองทานบอกว่าไม่เป็นมืออาชีพวันที่17หุุ้นเซนก็เอาคลิปที่บันทึกเสียง เจรจากับแพทองทานออกมาปล่อยพี่น้องฟังคลิปอยู่แล้วผมถามคำถามเดียวกับพี่น้องว่าพี่น้องฟังคลิปที่แพทองทานพูดกับหุนเซนแล้วพี่น้องรู้สึกชื่นชมแพทองทานหรือรังเกียจแพทองทาน นี่มันนายกรัฐมนตรีอับปะยศแท้ๆใช่ไหมพี่น้องทั้งหลายอับประยศขนาดนี้จะปล่อยให้เป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปได้อย่างไรใช่ไม่ใช่พี่น้องทั้งหลายครับวันนี้เธอเป็นประธานสภาความมั่นคงแห่งชาติ เป็นผู้มในการกองอำนวยการรักษาครความมั่นคงภายในราชนาจักรเธอรู้ความรับของประเทศทุกอย่างถ้าฮุนเซนหุนมาเนตแบ็กเมเธอแบ็กเมพ่อเธอคมคู่เธอคมคู่พ่อของเธอคิดว่าเธอจะรักเธอรักประเทศไทยหรือรักพ่อของเธอมากกว่ากันครับพี่น้อง ดังนั้นเราไว้วางใจแผ่ทองทานไม่ได้เธอต้องออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีพี่น้องทั้งหลายครับส่งท้ายให้พี่น้องประชาชนที่กำลังเดินทางมาจากทั่วสารทิศครั้งนี้ไม่เหมือนการชุมนุมครั้งอื่น ไม่มีทัศนคติความเชื่อทางการเมืองภายในประเทศใดๆทั้งสิ้นวันนี้เรามาชุมนุมเพื่อแผ่นดินของเราก็คือแผ่นดินไทยเราไม่ได้มาเพื่อปกป้องประชาธิปไตยเราไม่ได้มาปกป้องพรรคการเมืองหรือรัฐบาลใด แต่เรามาปกป้องแผ่นดินของเราใช่ไม่ใช่พี่น้องทั้งหลายหลายคนบอกว่าประชาชนต้องปกป้องประชาธิปไตยแต่ผมต้องบอกพี่น้องเหล่านั้นว่าถ้าไม่มีแผ่นดินไม่มีประเทศแล้วมันจะมีประชาธิปไตยได้อย่างไรใช่ไม่ใช่ ดังนั้นแผ่นดินต้องมาก่อนมีแผ่นดินมีประชาชนมีประเทศไทยจึงมีประชาธิปไตยต้องร่วมกันปกป้องแผ่นดินครับพี่น้องทั้งหลายขอขอบคุณมากครับ